แต่เขามีเขามีของล้างกรรมเนี่ยมีคนรับจ้างล้างกรรมอ่ะ
ไม่มีอ่ะล้างเท้าว่ามีอยู่แต่ล้างกรรมมันล้างไม่ได้
โอ้ย โอ้ย
ล้างหน้านะได้
ค่ะ
เปลี่ยนหน้ายังได้เลยทุกวันเนี่ยมีสตังค์หรือเปล่า อย่างเรานี่เปลี่ยนเป็นผู้ชายยังได้เลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะหนู
เออผ่าหมดเลยเป็นผู้ชายได้เลย มีสตังค์ไหม เขาเปลี่ยนได้หมดอะ
หนู หนูเอาตังไปทำอย่างอื่นดีกว่าค่ะ
ก็ถูกแล้วล่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
อ๋อ
แต่ล้างกรรม ไม่ได้ล้างกรรมคือล้างความรู้สึก
อ๋อ เหมือนอย่างมีคนบอกเขาว่าเขาเคยไปโกงเงินคนมาแล้วเขาอยากขอขมากรรมคนคนนั้นแต่ไม่อยากไปขอต่อหน้าเนี่ยทำได้ไหมคะ
ได้สิ
ได้เหรอ
ขอเข้ามาจากพระรัตนตรัยไตรสรณาคม
โยโทโซเนี่ยเหรอคะหลวงตา
เพราะทุกคนต้องผ่านนั่นหมด ทุกคนต้องผ่าน <laughs> ถ้านุถ้านับถือพุทธนะ
ค่ะเขาน่าจะนับถือพุทธค่ะหลวงตาแล้วเขาก็แบบเขารู้สึกผิดอย่างเมื่อกี้หลวงตาบอกว่าการล้างกรรมคือล้างความรู้สึกที่ไม่ดี
ถูกต้องเลยฮะ
นะคะ
คือลืมความรู้สึกที่ไม่ดี
อ่า
ความรู้สึกที่ดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ความรู้สึกที่ไม่ดีมันจะมาไหม
อืมก็ไม่มา
มันมาแต่มันไม่นาน มันไม่มาเป็นไปไม่ได้เพราะยังมีตาหูจมูกลิ้นกายอยู่ มันมีความรู้สึกอยู่ เข้าใจไหม
ค่ะ
ยังไม่ตาย <laughs> แต่มันไม่นานแค่นี้เอง
ค่ะ คราวนี้เรามามองกันให้ละเอียดคิดนิดนึงสิ่งที่หลวงตาบอกให้ลืมลืมความรู้สึกที่ไม่ดีแต่บางคนเนี่ยก็ไม่ไม่แยแสไม่สนใจมันจะกลายเป็นไม่สำนึกไหมคะหลวงตา
ต้องอยู่กับ บทสวดอยู่กับเพลิดเพลิน เพลิดเพลินอยู่กับ กรรมฐานคือการสวดมนต์ภาวนาเนี่ย
อ๋อแสดงว่าการล้างกรรม
ให้ ให้จิตมันมีความสุขในการ ในความสงบในกรรมฐาน
อ๋อการล้างกรรมของหลวงตาไม่ได้แปลว่าให้หนูใจดำกับกรรมที่ตัวเองทำเอาไว้
ไม่ใช่
คืออย่าทำเพิ่มแล้วมาบันทึกกรรมใหม่เบียดเข้าไปให้มันดีๆเอาใจมาอยู่กับพุทธมนต์
ถ้าไม่ห่างถ้าไม่หยุดมันก็เป็น
เป็นพิษ
เคยชิน
มันเหมือนพวกโทษตัวเองอะว่าแบบโอ้ฉันเคยช่วยอย่างนั้นฉันอย่างนี้อืม
เคยชิน ถูก ความเคยชิน
โอ้
แก้ยากนะ
สิ่งที่หลวงตาพูดเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า แค่ให้โอกาสตัวเองได้ทำเรื่องดีใหม่ๆให้มากกว่าเดิม
ถูกต้องหมั่นสวดมนต์
โอ้ ค่ะ
ต้องหมั่นทำใจ ให้เบาต้องหมั่นทำต้องห่างจากความรู้สึกไม่ดีโดยการ สวดมนต์ภาวนาเนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะเกิดความเคยชิน
ค่ะ
ที่ท่านบอกว่าชินน่ะคือฌานนะ คือสมาธิคือความสงบไอ้ชินเนี่ย
ค่ะ
มันจะหลบฟับไปเลย
อืม
จิตเป็นตัวรู้นะ ศัตรูมามันจะไปไหนอ่ะมันก็หลบไง เราเนี่ยเหมือนแย่เราจากแย่ก็แย่ก็เห็นแย่ไหม
โอ้
เวลาศัตรูมามาเข้ารูไง
วันก่อนหนูก็คล้ายผีวันนี้หนูเป็นแย้ใช่ไหมคะ
เออแย่ เวลาศัตรูมาหลวงตาเคยไปหาแย่สมัยก่อนเด็กๆอ่ะ
ค่ะ
เวลาไปหามันโอ้ยมันวิ่งลงรูเรียบร้อยแล้ว พอเรายืนนิ่งๆนะไม่ทำอะไรนะ
อ๋อ
ยืนดูมันสักพักมันขึ้นมาละ
อ๋อ คือแย้เขาไวเขามีสัญชาตญาณที่ไว
เออ ถูก
ถ้าเราฝึกจริงๆจิตเราก็คล้ายแย้
ถูก
โอ้ก็จะไวหลบ
หลบ ฝึกหลบไง
ค่ะ
มันจะหลบเพราะมันชิน
อ่า
สวดทุกทุกวันในชิน
ค่ะ แสดงว่าการสวดมนต์เนี่ยมันทำให้จิตเนี่ยมีความชำนาญในเรื่องของการวิ่งหนีคลื่นแย่ทั้งหมดเลยนะคะ
ถูก ไม่หนีเปล่าๆนะนะมันจะเกิดศีลสมาธิปัญญาในบทสวดนะมันอยู่ที่บทสวดนะ
ค่ะ
มันอยู่ที่ความรู้สึกปัญญามันก็จะเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกาย ไม่ได้มาจากไหนมาจากเห็นนั่นแหละ
ค่ะ
ยังอยู่นี่นี่นะ สวดมนต์ไปนานๆหลายปีเนี่ยคนเข้าเข้าออกออกคนเข้าเข้าออกออกนี่คือปัญญา
โอ้
มันจะเห็นรูปธรรมและนามธรรม เห็นแม้แต่กระทั่งกรรมที่เขาทำ
โอ้ แค่สวดมนต์ได้ศีลสมาธิปัญญาเรามาเจาะกันดีกว่าสวดมนต์รักษาศีลได้ยังไงคะ
อ้าวสวดมนต์ทำผิดศีลเหรอ
ก็ไม่ได้ไปทำอะไรแย่ๆเลยค่ะโอ้ศีลก็มา
อ้าวไม่ได้อ้าวมัน ศีลคือปกติ
ค่ะ
ไม่ต้องไปสมาทานก็ได้ ถ้าคุณทำก็คือผิด
ค่ะ อืม
ถ้าคุณไม่ทำก็คุณไม่ผิด ถ้าคุณทำอีกก็ผิดอีกแหละ
ครองใจอยู่ในบทสวดก็คือครองตัวให้อยู่ในศีลแล้วโอ้คราวนี้มาถึง
ทุก อยู่ในศีลอยู่ในสมาธิเลยแหละนะ
อ๋อมันมาคู่กันเลยเพราะว่านั่งอยู่อย่างเงี้ยถ้าเรามีความเพลิดเพลินสมาธิเกิด
ใช่
สมาธิมันแปลว่าอะไรนะเจ้าคะหลวงตา
ความเบาความสบาย ห่างจากความรู้สึก
อ๋อ
ทั้งดีหรือไม่ดี
วุ่นวาย อ๋อห่างจากความรู้สึกห่างจากคลื่นทุก
ใช่
สมาธิก็คือเหมือนความสงบสบายตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วปัญญาที่หลวงตาว่ามันจะทำให้เราพิจารณาเป็น
ประมาณนั่นแหละ มันจะมาจากสิ่งที่เราเห็นนี่แหละเพราะจิตเราเบาเนี่ยคนเข้าเข้าออกออกแถวๆนี้แหละ จากวันเป็นปีหลายปีเนี่ยโอ้ยปัญญาเกิดถ้าพิจารณานะ ถ้าไม่พิจารณาก็ไม่เกิด
ปัญญากับความฉลาดนี่มันต่างกันไหมคะหลวง
อันเดียวกัน
อืม แต่ปัญญาหนูว่ามันน่าจะมีทั้งความฉลาดและความเฉลียว
มันก็อันเดียวกันนั่นแหละ
อันเดียวกันอีกนะคะ
มันอยู่ที่การฝึก
ค่ะ